วันนี้ก็จะพามาดูการ ทำแคปซูล Nespresso เอาไว้ทานเองนะครับ เลือกกาแฟที่คุณชอบนะครับ อันนี้แปดหนึ่งสอง Coffee นะครับ เมล็ดกาแฟ คั่วกลางถึงเข้มนะครับ ก็มีเครื่องบดกาแฟ และเชดนะครับ ตัวนี้ก็ พอใช้ได้นะครับ แล้วก็มีแคปซูลนะครับ สั่งมา แล้วก็มี ฝา ฟอยล์นะครับ ฝาปิดแคปซูล มีช้อนบรรจุก็จะให้มาพร้อมกับ แคปซูลนะครับ ก็ประมาณสองช้อนนี้นะครับ ใส่ช้อนแรกก็ ใช้ tamper นะครับ แทม เบาๆนะครับ แทมเบาๆแล้วเสร็จก็ ปิดฝานะครับ ปิดฝาเสร็จก็จะได้ แบบนี้นะครับ อย่าแทมแน่นเกินไปนะครับ แน่นเกินไปหรือว่าบดละเอียดเกินไปก็อาจจะ ทำให้ น้ำไม่ออกนะครับ เพราะว่ากาแฟแน่นเกินไปนะครับ ก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ